ในในฐานะที่ดู คนในองค์กรนะคะพนักงานในองค์กรก่อนหน้าจะเข้ามาเนี่ยต้องยอมรับว่าศึกษาจากเอกสารอ่านคลิปต่างๆเนี่ยก็เข้าใจในมุมหนึ่ง ก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่พอต้องต้องบอกว่าพอมาอบรมนะคะในหนึ่งวันเนี่ยมีความรู้สึกว่า มีลำดับของการดำเนินการที่ชัดเจนขึ้นนะคะในในมุมแรกเนี่ยเราดูแลเรื่องพนักงานก็จะโฟกัสว่าพนักงานเราในฐานะที่ทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ยอะไรคือข้อมูลที่ควรเก็บอะไรคือข้อมูลที่ควรให้คนอื่นวันนี้ได้ข้อมูลเยอะเลยค่ะว่าสิ่งที่สำคัญคือ ทีม เอช อาร์ เนาะเราจะต้อง มีขั้นตอนมี process ยังไงกำหนดนะคะหลอกให้ชัดเจนว่าอะไรที่ควรจะต้องประกาศให้พนักงานรู้นะคะในการเก็บข้อมูล concern เรื่องแรกคือตัวพนักงานอันนี้เดี๋ยวเตรียมเตรียมตัว list เลยนะคะจะจะเน้นให้ก็ list เลยหนึ่งสองสามสี่เนาะนี่ในมุมของของบริษัทภาพบริษัทเรื่องของความรับผิดชอบนะในกรณีที่ข้อมูลรั่วไหลต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เห็นที่ภาพใหญ่ขึ้นว่าว่าเอ๊ะเราเรามองครบถ้วนไหมนะในการที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์หรือนโยบายต่างๆนะเพราะว่าจำได้อาจารย์พูดว่าหนึ่งเราต้องดูเรื่องข้อมูลพนักงานสองลูกค้าแล้วก็สามคือคู่ค้านะซึ่งซึ่งบริษัท AssetWise เนี่ยมีทั้งหมดเลยนะคะอันนั้นส่วนอันดับอันดับแรกในฐานะ เอช อาร์ ก็ต้องดูข้อมูลพนักงานเป็นอันดับแรกก่อน เอ่อมีมีคำถามวันนี้ถามอาจารย์เยอะเลยนะคะแล้วเราเชื่อว่าทุกคำถามเนี่ยเคสที่เราเจอทั้งนั้นเลยแล้วก็ต้องยอมรับว่าโลกธุรกิจวันนี้ค่ะ ข้อมูลมันมีโอกาสออกไปโซเชียลเยอะมากแล้วมันก็เป็นเทรนด์ที่ทุกองค์กร ทุกธุรกิจเลยนะคะก็ต้องพยายามเอ่อเอาข้อมูลตรงนี้ไปในโลกโซเชียลเพราะฉะนั้นทางกลับกันพนักงานเราเองก็เป็นก็เป็น brand ambassador ของบริษัทเนาะออกไปจุดไหนเนี่ยก็โฟกัสเลยว่าเป็นเป็นเป็นพนักงานเราเพราะฉะนั้น อันนี้คือข้อที่เราจะต้องไปให้ สื่อสารกับพนักงานทุกระดับเลยค่ะว่าในเมื่อคุณเป็นตัวแทนแบรนด์ของบริษัทเนาะอะไรบ้างที่คุณควรทำได้อะไรบ้างที่คุณต้องระมัดระวัง นะคะในแง่ของลิขสิทธิ์ในแง่ของพรบข้อมูลข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆอันนี้คือในมุมพนักงาน